ตื้อ ตื้อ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  ทำไมตัวใหม่อะมันชุดมันรัดรูปจังวะ ชุดแบบรัดรูปจนแบบ อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยรูดซิปแล้วเฮ้ยโอ้เสร็จแล้ววะเสร็จไวจังวะเคียง
อะไรวะ
เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงรูดซิปอะเสร็จไวจังวะ
วิ่ง
กดยังเนี่ยมึงอะ
กดแล้วไอ้สัส
นี่ แล้ว first pick เคียงอยากเล่นตัวเนี้ย ไอ้เปิดเคียงไอ้เคียงคุณนะเปอร์เซีย
เปอร์เซียนอะไรวะ
เปอร์เซียกับมิสเตอร์อ๋อนี่สองคนนี้ไอ้สองคนล่างอ่ะไอ้ทีมเมื่อกี้เว้ย
จริงป่ะกูไม่ได้ดูชื่อ
เออเนี่ยไอ้คนสุดท้ายอ่ะมันเล่นลาวิว ไอ้เปอร์เซียนี่เล่นอะไรวะจำไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ยโยนไหมเขียนโยนไหมโยนไหม
กูไม่ได้ดูชื่อพวกกากๆมาเฮีย
ไอ้เปอร์เซียกูคุยกับมึงไม่ใช่หรอวะ สองคนล่างคุ้นคุ้น คนล่าง คุ้นคุ้น
เพิ่งตบป่าโน้ตหนึ่งใบเอง
กดสามคนเปล่าวะไม่แน่ใจวะ ไม่คุ้น นายตบเราตามเมื่อกี้
เอาไม่มีคนขอแล้วขอเลยแล้วกันเออ
นี่ตามเลนเขา
เป็นให้คนห้าให้คนห้าให้คนห้า
แต่ตบเราตามเมื่อกี้ตบยับเลยสัตว์ยิงไม่เลี้ยงเลยสัตว์
แต่รอบนี้เจอของจริงก็บอกเลย
เราหลุด ฮะ ไอ้อะไรหลุด 4-5อ๋อยึดเท่ที่ชนะเมื่อกี้อะนะ
อะไรวะ
ไอ้เท่เมื่อกี้มันหลุดด้วยเราแพ้คนออกด้วยว่ะเคียงจบแล้ว
นี่เคียเหมือนมึงกำลังบอกเฮ้ยพวกกูแค่สี่คนยังชนะพวกมึงห้าคนได้เลยอ่ะ เหี้ย เหี้ยอะไรสัตว์มาดิเดี๋ยวแฟดละ
เดี๋ยว ใช่ เกิด
My name is Bella and fast man alive.
ให้มันดาซี่ป่าปะวะอย่างงี้ เอาละอันนี้อ๋อ เดี๋ยวที่ต้องหาเพื่อนร่วมตีแล้วนะเคียง โอ้โหยากเลยเคียงดาซี่ป่าวะ
เออ
ถ้าดาซี่ป่าได้เอาตัวไปแก้ทางถูก
วะ
โอ้ยากว่ะเคียง ไม่รู้เล่นตัวอะไรเลย ในฟาร์มเหรอใช่ ใช่แล้วไม่เมื่อกี้ตาเมื่อกี้เราไอ้นี่ Enzo แหละ อืม อ๋อเมื่อตาม เมื่อกี้กูเล่นใหม่เมื่อกี้ โอเมน โอเคครับเจอ
ต้อง
เมื่อกี้เราเล่น โอ โอ
อย่าไปบอกกูนะเล่นป่าไอ้เหี้ยเขิน
โอ <laughs>
<laughs>
ไอคนสองเล่นป่า
ไม่เกินเกินไอ้เหี้ยอย่าฟ้อง
โอเคแค่นี้พอแค่นี้พอ
เขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเอ้ยเหี้ยนี่แม่งกาก
อ๋อนึกว่าดาซี่ป่าดาซี่เลนโอเคได้อยู่ เจอสัตว์นิด ไม่น่าไหวว่ะกูเนี่ย ต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ตีไปเรื่อยๆ เราโหดสุดยัดเท่เคียงเป็นคนแบกแล้ว
เย็ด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 เดี๋ยวพี่โชว์MVP
เย้ เดี๋ยวว่าเจมจริง
เองไม่ต้องห่วง
โอเคฝั่งนั้นไม่มีคุ้นๆเนี่ยกูจำชื่อได้เปอร์เซียกับมิสเตอร์ลาแซดแซดเนี่ย
เดี๋ยว พี่ไปหยิบอุปกรณ์แปลงร่างของพี่ก่อน
เฮ้ยอ๋อไอ้นี่มากดกันสามคนได้เลยพี่ชูนี่เหมือนได้เจอตาเมื่อกี้มั้ง เล่นอ่ะไอ้นี่เหมือนกัน
มึงคุ้นทุกคนเลยนะ
มันใช่ตาเมื่อกี้มึงไม่เชื่อมึงไปย้อนประวัติดูเลยสัตว์ จำได้สามคนเนี้ยอยู่ทีมฝ่ายข้ามเมื่อกี้
คือกูไม่ได้ดูเลยคือแบบมันกากเกินแบบสายตากูไม่สามารถจดจำมันได้อะ
เนี่ยมึงดูน้องลินมากเกินไปไง
เฮ้ยเกินเกิน
เนี่ยสักพักน้องลินจะมาแทงตูดมึง
เฮ้ยเฮียเกิน
<laughs> ไวโดเดอะแฟตกูน่ารักจังไวะไอ้สัตว์
เอ้าโอ้ยโน่ทำไมสวยเหลือเกิน
ไอ้สัตว์เอ้
สวยซัดซัดเลย
ย จบแล้วอย่างนี้
ผมกำลังทำการตามหาผู้หญิงเล่นเกมยิงปืนอยู่
ผมครับผมค่ะหนูค่ะหนูค่ะ
รอคอม 30 ดาว
หนูค่ะหนูค่ะ
อะไรมึงใครเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> คอม30ดาวเฉยเลยนี่คอมมันมีแบบเก็บดาวอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่มีแค่คอนเหรอวะ
มี
คอม 30 ดาว
มีคอม เก็บดาวก็มี
อ๋อ
คอมแรก5ดาวคอม4ก็คอม5
คอม
5ดาวคอม4อีก5ดาวคอม3อีก5ดาว
อ่า
คอม2อีก5ดาวแต่มันมีแค่25ดาวนี่หว่า
มันถึงว่าเพื่อนมันถึงว่า
อ๋อถึงว่า เฮ้ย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  เฮ้ยลืมไปหาเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เสร็จกูบอกเลยว่าเสร็จกู ดึงกูไม่อยากใช้ skill บ้าไอ้เหี้ย นี่เอาต่อแล้วเนี่ย
ไอ้มึงดีเพื่อน
เป็นควยอะไรครับไอ้สัตว์
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย
มัน flicker กูว่าแล้ว step pro player เขารู้ดีขนาดนี้เหรอครับเนี่ย โคตรเก่งอะครับ เก่งเกินอุ้ยเฮียลาเวลทับเฟนิกเฟนิก เฟนิกแต
โอ้มาว่ะนี่เป็นคนแบกแล้วเคียงคนแบกคนแบกก็ไม่
เฮ้ยเฮีย
เคียงคนแบก
มึงอย่าไปให้กำลังใจคนอื่นเขาไอ้สัตว์ต้องให้กำลังใจกู
ไม่อะมึงอะไอ้เหี้ยสองตาเมื่อกี้เขาไม่กูหมดความเชื่อใจมึงมากเลยเคียง
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะไอ้เฮียเดี๋ยวกูอ้าวมึงอยู่ไหนมึงอยู่มึงป่าใช่ไหมไม่ต้องใช้บัฟฟ้าไอ้ไม่ต้องใช้บัฟแดงไอ้สัตว์
เจเจเจ เคียงเอาอะไรเนี่ยขาป้อมเอาดึงเคียอะไรมันเนี่ย
ดู
เมื่อกี้เห็นว่าแก๊กดึงอะไรมันวะ
แจ็คดึงว่าไปแล้วหนึ่ง อาลาดินมันบัฟมาหรือประจาหี
น้ำเนินเคียงรีบเหรอยังฟ้าไม่เสร็จเลย
ยังเมื่อเร็วๆเมื่อยังไม่มาอีก เบสเร็วๆเบสเพื่อนงัดแล้วเพื่อนงัดโดนมันงัดว่าวเออสวย
ถอยเหรอ
เรียบร้อย
สวยมังกรต่อ
สวยพี่สวย
เฮ้ยเกมมัน
เหี้ยก็คือแบบ
เราเจอ คนที่เราตบมาแล้วเราก็มาช่วยเราแบกดีวะเหมือนตบหัวรูปหลังเลยวะเคียง ใช่ไหมสุวาสิทธิ์ตบหัวรูปหลัง แบบทำให้เราเสียดาวก็มาให้ดาวเราอย่างเงี้ย ไอ้ดีแดกไอ้ยไม่ใช่ดาซี่ลงไป นั่งดึงยืนค้างไว้เคียงเนี่ยเกือบโดนจับแล้วมึง
กำลังพิมพ์คอมอยู่
เนี่ยเย็ดเท่สเต็ปแม่งพี่แม่งเฟี้ยวว่ะ
คุณคิดอย่างไรกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้
อ่ะครับว่ามา
โรงเรียนกำลังจะเริ่มเรียนออนไลน์ในวันที่18ณวันจันทร์คุณคิดอย่างไรพระเจ้าหือ
ผมไม่อยากเรียนครับ
ผมไม่เรียนแน่นอน3วันติด
เอาเขาเรียน3 วันอ่ะ
ไม่กูไม่เรียน3วันติด
ยังไง
เขาเริ่มเรียน18แต่18 18 19 20กูไม่อยู่
อ๋อไปไหนอ่ะ
ไปกู้โลกจักรวาล
อ๋อ
ไม่ว่าง ไปทีตอน4 ทุ่ม
แต่เขาก็ไม่เข้าใจเลยบางคนที่แบบทำงานอย่างเงี้ยเออ
เอ้ยกูนี่ไงเฮีย
เออนั่นแหละ
อย่าหวังเลยโรงเรียนหัวดอไอ้สัตว์ อย่าหวังมึงจะพากเงินเติมเกมกูไปได้ เฮียเดี๋ยวกู drop แม่งเลยปีนึง แล้วไปเรียนรุ่นน้องแล้วก็จีบรุ่นน้องแล้วก็จบ
แผนมึงชั่วมากเลยเคียง
สุดๆเลยเฮียไอ้เบส7 วิ ulti เอ้ย7 5 4 3 2 1เอาเลย
ลาดไอ้เหี้ย ลาดไอ้เหี้ยลาดไอ้สัตว์ลาดลาดลาด
perfect อะไรครับอะไรครับผมดู damage ไหมครับดู
ลาดไอ้เหี้ยลาด
damage ไหมครับบอกแก๊กให้ดู damage ได้นะครับว่า damage ใครเยอะสุดครับ ได้คิดดาซี่ bug ไอสัตว์
บักอะไรวะ
ของกู bug ไปดาซี่ตัวแดงไอ้เหี้ย
ไหนวะไม่เห็นเลย โกหกกูเหรอเฮ้ยบนบนบนเคียงบนบนไอ้ดาซี่อยู่นู่น
ของมึงตัวปกติของกูบั๊กแดง เฮ้ยดาซี่อยู่นี่
กลับมาดิกลับมาดิโอ้ไปกลับ
เอาดาซี่ใช้ skill มั่วอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบนเร็วบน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  มันใช้ติไปยังวะ
บนได้แล้ว 100% บนได้แบบ 100%
โอ้มัน
ดึงเบสดึง
ไม่
สวย
แสดงมันมีอันติเนี่ยมันห้าวงั้น
สานิดอันติมาเหยเฮียขอให้มา จะแรงจริงเปล่า
หยุดเท่จะแรงจริงหรือเปล่าก็มา
เออ นี่เอาดาซี่ครับป้อม
แจ๊ป้อมหนึ่งที
เพื่อดึงโดนกูอ้าวใช้อันตีหาพ่อมึงเหรอ ใช้อันตีหาพ่อมึงเหรอพระเจ้า เป็นควยอะไรสัตว์นะเฟนิกซ์หรอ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 
เจเจเจ เจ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 
อ้าวซานิสซานิสอ้าวเชียชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแล้ว แฟบ
กลับมาสวนเคียงกลับมาสวนไม่ต้องกลับเดี๋ยวมึงตาย
นี่กูกลับมาโชว์ด้วยเอาดิ
เอาเฮียตันสวยเฮียโอ้โหอันติโอ้โหอันติอย่างนี้อยู่นานเอาเฮีย
โอ้ยเฮียโคตรสวย แฟบ
มันคิดเหมือนคนรัดกลัวเคียง
ใครวะไอ้เหี้ยคุณว่ามันยืนนิ่งเฉยๆนะเว้ยตะกี้ไอ้สัตว์
เฮียแม่ง
ไอ้เหี้ยนานจัด
จริงมันยิ่งนำยิ่งสตันนานไม่เคียงยิ่งอันติไกล
เหี้ยนานจัดอ่ะ เออไม่กูคือกูรู้อยู่แล้วเว้ยแต่กูไม่นึกว่ามันจะนานขนาดนี้ไอ้เหี้ย
โดน
เฮ้ย คือแม่งโคตรสวยไอ้สัตว์ เออสวยสวยสวยเบสแตก
ไม่แตกใครบอกกูแตกไอ้สัตว์ ให้มึงพูดมาอีกที
เห็นใครบอกว่าเขาแตกแตกไม่แตกล้านแม่งเลย เอา
สวย
ล้านไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
เอ็มสเต็ปมึงรัดมีแค่กูคนเดียวที่รัดได้เฮียคนอื่นรัดไม่ได้หรอกมึง
งั้นแต่กูล้านมึงได้แล้วกัน
เออไงสเต็ปมึง ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหเพื่อนกูแตก
เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าเซนอันติไปแล้ว
มาดิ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 ก็ข่อยมาก็ข่อยมาเอาดี ก็ข่อยมาก็ข่อยมา นี่ดูดด้วย
ตีสโลตีสโลอยู่
เอาดิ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 แตกเอาเข้ามาทำไมเอาเข้ามาก็แตกเอาแตกหมดโอ้ยเฮียนี่ตัวเอาเดี๋ยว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 งงกันดิควาย
อะไรครับเนี่ย
งงใหญ่งงใหญ่อันนี้
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
งงอันนี้สเต็ปการเล่นของกูเนี่ย หมอป้อมครับเนี่ย
เนี่ย มีป่าดีอย่างเงี้ยแหละเคียงเอ้ย อีสองตาที่แล้วน่าให้กูป่าวะ
อะไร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 
จบแล้ว
ทำไมสองตอนแรกมึงไม่ให้กู offlane อ่ะให้กูเล่น offlane คือแบบโหดมากกูบอกเลย
เออวะเนาะเอ้ยเราไม่คุยกันแต่แรกว่ะ
เบสมาขึ้นมากูเบสขึ้นมาเร็ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะติดในตัดไป
เร็วเบสเร็ว กูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอื้อกูโดน stun เอื้อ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 เฮ้ยติดไม่ได้ กูพ่อมึงตายสัตว์เหี้ยแก๊กกูจะเอามึง10
โอ้
เท่าเลยบอกไง
เท่มาวะ
มึงตายกี่ตัวแล้วแก๊กตายไป5เดี๋ยวมึงตาย5 เท่าเดี๋ยวมึงตาย25ตัวตาย0เฮ้ยฆ่า0ตาย25เจอกู เดี๋ยวกูจะฆ่าแบบ ไม่ให้เหลือซาก
เหลือซากก็ได้เหี้ยไว้กิน
นี่นั่นแหละเนื้อมันเน่า เบสเบสเอาดิเบสเบสเอาดิเบสเบสเอาดิเบส อุ้ยโดนไม่โดนนี่เฮียว่าวเอ้ยโดนนี่หว่าอุ้ยสวย ดาซี่วาร์ปหลังแน่นอน
กลับมาดิ ไม่กลับ
ไม่วาร์ปอ่ะ
โอเคนั้นถอยเลยเฮียเลือดโลมาก
เอ้าผมไม่รู้จักเขาว่าถอยวะโทษที
โอเคหมดแล้วเลยเพื่อน หาว่าป่าไปเข้าแล้วกันไอสัตว์
นี่ไง มาดูเอา มาดูเอาเนี่ยดูเอา คาป้อมอ่ะ เอาชิบหายแล้วไม่มีคนตามกู
จุดจบสายห้า
ชิบหายแล้ว หายแล้วชิบหายแล้วเพื่อนเบสช่วยกูเออสวย สวย สวยสวยเบสสวยได้อยู่ได้อยู่สวยได้หมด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 สวย
โอ้โห ลาวิวทำเฮียอะไรไม่ใช่เออใช่ลาวิวทำลาวิวตีนกอยู
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปด่าดาวเร็ว
่ ไม่โอ้เมื่อกี้ ใครมาช่วยลิกเตอร์มั้ง
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together. เพลงนี้ไม่ได้ฟังนาน
อ่า ไอ้ที่แบบ
A B C D E F
ที่อะไรวะ
G H I J K L M N O P
ที่สายยาสัญญาร้องปะ
เออใช่ใช่ใช่เลยใช่เลย
ไม่ใช่เหรอ นี่มันต้องไม่ใช่ดิ
กูว่าใช่กูว่าใช่
ไม่กูว่าไม่ใช่
เพราะมึงใช่แล้วแหละเฮีย เฮ้ยล่างบวกได้เลย แค่กูกับหาแล้วกูเดินติดเสาไอ้สัตว์
ฟังบวกไอ้เหี้ยไปดูเลยใช่ไหม
กูช่วยมึงเองเพื่อน กูช่วยร้านมึงเองอ๋อเชี่ยกูโดนเองอีก เออชิบหายแล้ว มึงฆ่ากูมึงฆ่าเพื่อนกูมึงฆ่าเพื่อนกูเหรอ ไปไหนไปไหนไปไหนฟลุปฟลับ ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับเอาดิเออสวยสวยเอาดิ เอาดิ เอากูเข้าไปทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ย triple kill มันล้านกูหมดเลยอ่ะโอ้จบแล้ว
เออเฮียมันได้ที่เป็นยังไงวะน่ะ เอเอ็ดไปเลย
โอ้ย โอ้ย skill นี้ก็แรงชิบหายเลย ไอ้เหี้ยไม่ตีป้อมลูกเออนั่นแหละสองทีแตก ulti ลาวิวโดนตันไอสัตว์ยิงแม่นจังวะไอสัตว์
โคตรหล่อเท่
ทันปะวะทันแหละเรามาเยอะขนาดนี้มันก็ต้องทันแล้ว อ๋อเนี่ยมันอยู่ล่างหนึ่งโอเค น่าจะไหว ดูดิ ตัดดักมันยังล้านอ่ะโอ้โหทุกคนดู The Flash ตัวนี้ดูมันจะถัดมาผลเว้ย <laughs> ไม่ได้หรอกกู
เฮ้ยเด็กเฮียนะไอ้สับ คนเขาอุตส่าห์มาช่วยลาด buff Dark Slayer
เฮ้ย ได้หมดอ่ะ น่าภูมิใจหน่อยเนี่ยช่วยล้านเนี่ย
ดูวิธีการปล่อย buff แบบ professional นะฮะน้องๆ
เขียงมาเขียง
เฟนิกหรอเฟนิกหรอเฟนิกหรอ
ตัวนี้ก่อนใกล้เนี่ยใกล้ๆตูดเนี่ย ตีโลตีโลตีโล อ้าวเฮียมัน สวยจังวะ
เฮ้ยกูกด ulti ทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำกูเสียสติ ทำกูเสียสติเหรอ เอื้อเพื่อนตายเอื้อใครโดนเข้าไปวะน่ะ
โห
เอื้ออดูอินแตก เอื้อเบสแตก เบสแตกถ้าเบสเข้าแบบนั้น
เอื้อ
เอื้อกูแตกด้วยไหมกูน่าจะแตกด้วย
ช็อตโยนก็มาว่ะ
อย่าเมโล เฮ้ยโอ้โหมาดิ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 ตามกูทันปะล่ะ
ช็อตโยน เย็ดเท่มาว่ะ เย็ดเท่ไงสายที่บอกว่ากูได้
เชี่ยมตามทัน ไว้ตามไม่ทันละสิ
ตามมึง
น่าสิตามทันหายแล้ว ไอ้ปกติกูอีกนิดเดียวเองไอ้ตัด โอ้โหมึงก็หิวตังน้อยเฮียอยากได้กูมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮีย มึงแบบมึงปล่อยกูไปก็ได้กูวิ่งหนีมาขนาดเนี้ยไอ้เฮียยังตามกูไปสุดชีวิต
ไอ้เคียงอย่าให้ป้อมเราไม่เสียสักป้อมเลยเคียงอย่าให้ป้อมเราเสีย
ดอก มึงไปบอกลาเวลไป
เฮ้ยดาวิวมันยิง carry โอ้ carry ลง carry ว่ะ
เอ้ยแลกกันไปวะ
เฮ้ย โซโล่กับมันจะได้ไหมเนี่ย ตังห่างกัน 200โอเคนะกูโซโล่
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เบสแตกนะ เอาเบสไม่โซโล่แล้วเหรอ เอาเบสโซโล่สิเบสโซโล่
โอ้ยแค่ติดคีย์พอดีโอ้จบแล้วสัตว์จุกอยู่โอ้
โคตรแรงไอ้เหี้ยแม่งโคตรโกงเลย โกงที่หายเลย
เมื่อกี้กูว่าจะยื้อเวลาเมื่อกี้เห็นลาวิวกับไอ้นี่ยังเดินเข้ามาไง โอ้โหลาวิวโคตรแรง
เยมีจ๋าเอาเดี๋ยวผมโซโล่
เดี๋ยวที่เอานี้บีบอัพสโลนี่
โอ้เราเวลอีโอ้โห
นี่เป็นไงล่ะไงล่ะมึงโอ้โหตัวละ 20บาทอะบอกเลยไอ้สัตว์
เหี้ยเราเวลมันโคตรโกง
มันค่าเยอะเกินแบบตัวละ 20แล้ว
เหี้ยโคตร
โอ
มันฆ่าไปเท่าไหร่วะ
้
ฆ่าไป8แล้ววะ
เท่ลาวิวมันบอกว่ามันเมื่อกี้เห็นมันโชว์สกอร์อยู่มันเล่นไป2ตาในแรงอะชนะหมดเลย
7K
เล่น2ตาเลยเว้ย
ได้เลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันอีกตาหนึ่งในนั้นก็คือตาที่ตบเรามาตาเมื่อกี้เว้ย
ตัด น่าเหี้ยจริง
แต่มันป่าก็เราก็เฮี้ยนะป่าเราแครี่เฮี้ยมาเฮี้ยไม่รู้
มาเดี๋ยวพี่โชว์เมดสัก15 คิวอ่ะ
แฟนพ่อ
เออ
อย่าเท่เฮี้ยนี่มันจะเอา
นี่มันอยู่นี่
โหเฮี้ยมันแรงจนแบบลัดคลิปกูได้สุดยอด
เดินบวกอย่างเดียวแล้ว
เฮี้ยมาออกกลางเพื่อนเจนเดี๋ยวมึงไปคนนั้นคนเดียว เอาอยู่บนหมดดีกว่า อ๋อบวกแล้วเนี่ยเอ้ยดัซซี่ โอ้โหคิวดัตคิวโอ้ยสวยเฮี้ยง
double kill อ่ะครับแต่ไม่มีใคร ก็คือแบบผมจัดการตัวหลัก double kill อ่ะ ก็คือแบบ เก่งเกินอ่ะ
เก่งจ้าเก่งจ้าไอ้มันกดเกิดนะเนี่ย
เก่งเกินอ่ะครับน้องๆคือแบบไม่มีใครเข้า fight อะผมยัง kill ได้2คนนะครับคือแบบ ไง
ภูมิใจด้วยเฮีย
ภูมิใจดิ เอา Dark Slayer เพื่อชัยชนะของเราเด็ด
โอ้สนิท
<laughs> ชาอยู่ดาอยู่ที่
โอ้โหเฮียดึงเมื่อกี้ตะเกี่ยวโดน
เบสจะมาแล้วเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไอ้เฮียเล่นโยนเลยไอ้เฮีย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เวลาเวลไม่มีก่อเกิดแบบนี้มันพระเจ้าแล้วไอ้เหี้ยแบบเนี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ยเท่โอ้โห
พระเจ้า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 โดนล้วงพระเจ้าโดนล้วง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
กูช่วยพระเจ้ากูช่วยพระเจ้าแล้ว
โอ้โห โอ้โห เท่วิ่งดูดเลือดแรงมากอ่ะอ๋อมีธนูดูดเลือด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนี่คือนี่มึงเข้าไฟจริงมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเลือดเต็มเฉย เฉยไหลน่ะเฉยไหลแน่
ไอ้เหี้ยสุดยอดโอ
โอ้ยที่เราเวล
้
triple kill ได้ไงวะนะไอสัตว์ เอาแทงป้อมให้ไหมรับเบสเหี้ยแบนเหลือสอง
ชาร์จชาร์จชาร์จเร็วชาร์จชาร์จชาร์จเร็ว
ชาร์จอยู่ไอสัตว์
เอ้ย
เหี้ยโอ้ยแบนเหลือสองเฉยเหี้ยตกใจเลย
เฮ้ยอย่างงี้ไม่ต่างนะเคียง
ตายเหี้ยไม่ได้แล้วไอสัตว์
เฮ้ยพากูเสียแล้วอะโอ้ต้องพาให้คุ้มดิ
ไม่เป็นไรถือว่าเสียวันนี้เสียตูนไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาตูนต่อ
ไม่เอา
ไม่โลภไม่โลภ หมดมาแล้ว
ดูคนเรานะโอ้ จบแล้ว
แบตเปิดผมหมดแล้วพี่ผมเล่นไม่ได้พี่อยากแพ้พี่อยากแพ้อีกรอบนึงเหรอ
เฮ้ยผมอยากชนะโอ้
คือกูแบตหมดไงเฮียเดี๋ยวแบตหมดกลางเกม
เฮ้ยเล่นไปชาร์จไปตาเดียวไม่เป็นไรหรอก
end game เลยนะ
เนี่ยมึงเล่นไปชาร์จไปตาเดียวเสร็จมึงก็ปล่อยยาวเลยเว้ยชาร์จยาวไปเลย
เป็นดิเฮีย เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยคุยอะไรตัด
อี
แบตเหลือ 5เนี่ยตอนนี้
เร็ว โอ้โหเพิ่มมา3%ซะว่าแบบมันชาร์จเร็วเร็ว
ก็เกินไปไอ้เฮียแบตมันกูยังงงเลยแบตชาร์จได้3เนี่ยเอ้ยแบตเพิ่มมา5ได้ไงไอ้เฮีย ตะกี้ขึ้น2ตอนนี้เด้ง5กวนตีนมาก โคตรกวนติงเลย
หมูเคียงเร็วตาเดียว
เดี๋ยวคุยอะไรแล้วครับกูอยากเล่นตาหนึ่งว่ะไปจัดเลยเฮีย